สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้เนาะเราก็มีรถมานำเสนอนะคะ วันนี้พี่เดือนนะคะ อ่า ใครที่หารถกระบะอยู่เนาะ กระบะแบบประหยัดเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้เนาะ ได้แบบประหยัดติดแก๊สด้วย ตัวนี้นะ ติดแก๊ส แอล พี จี นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เป็นปี สองพันห้า ตัวนี้เครื่อง สองจุดเจ็ด นะคะ ราคาพิเศษแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ สำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดของพี่เดือนเนาะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าราคาถูกมากนะ สามารถกู้เต็มได้เนาะ ออกรถศูนย์บาทเลยนะ ตัวนี้สามารถโนดาวได้เลยนะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ หกพัน นะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ แชมป์ตัวนี้เป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วนะ เป็นโฉมสุดท้ายถ้าเป็นปี สิบหก ก็จะเป็น Toyota Revo แล้วนะ ตัวนี้ก็คือเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ กระจังหน้าแบบเป็นโครเมียมสวยเลยเนาะ ตรงนี้ไฟแบบชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ มีเป็นแบบเป็นโครเมียมเนาะ ตรงนี้เนาะ ไฟ กระจกมองข้างเนาะ มีไฟเลี้ยวแบบมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ รถคันนี้แบบ สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้เนาะ เป็นเครื่องเบนซินติดแก๊สแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ ตัวนี้แก๊ส แอล พี จี เนี่ยเป็นแก๊สที่เรามาติดเองข้างนอกเนาะ ถ้าเป็น เอ็น จี วี เนี่ยจะติดจากศูนย์เนี่ย มันจะติดอยู่บนบนท้ายกระบะ แต่ถ้าเป็น แอล พี จี แก๊สมันจะอยู่ข้างล่าง กล้องเห็นแก๊สนะคะ ลองลองลองก้มมองดูนะคะ จะมีถังแก๊สเนี่ยค่ะ อยู่ข้างล่างนี่เลยค่ะ นะ มีถังแก๊สเนาะ ไฟเลี้ยวเนาะ ระบบไฟเลี้ยวเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนนูนเนาะ ตามโค้งเหลี่ยมของรถเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้ รถคันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นรถบ้านนะคะ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะคะ ตรงนี้นะ ไม่เคยบรรทุกหนักเนี่ย ดูจากดูจาก liner ได้เลยนะเนี่ยไม่มีรอยแบบว่าเฮ้ยโดนแบบว่า ข่วนรอยแบบ วางของหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนดีกว่า แชมป์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นเป็นตัวเป็นตัว J นะ เป็นตัว J แต่ก็มีแอร์แบ็กนะคะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะ เป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส ติดแก๊สอ่ามีปุ่มกดอยู่ด้านนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ปรับแก๊ส ไมล์แสนกว่าๆนะคะ ตัวนี้ไมล์ไมล์ไม่ได้เยอะมากนะคะ ตรงนี้เนาะ ได้ประหยัดเนาะ มีเครื่องเสียง ระบบทุกอย่างเนาะ ใช้ได้หมดเลยนะ ในรถใช้ได้หมด เป็นเบาะเบาะผ้านะคะ ตรงนี้เบาะผ้าเนี่ยเวลานั่งก็จะสบายเนาะ ตัวนี้มันเป็น Open Cab Smart Cab อะนะคะ เปิดคือแคปเปิดได้ รถแคปเปิดได้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือหนึ่งเลย มันเหมือนรถเก๋งเหมือนรถกระบะสี่ประตูเลย แอร์เย็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน เครื่องรุ่นใหม่จะไม่มีฝาครอบนะคะ พวกนี้จะไม่มีฝาครอบนะ แต่รถเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้รถเดิมๆเลยนะคะ วันนี้พี่เดือนขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ